สบายดีปะลุงสบายดี
สบายดีปะลุงสบายดีพี่น้องมาเด้อกินอะไรเด้อน้ำปลาลีเด้อ
แกงหน่อไม้ปะลุง อันนี้คือมะเขือปะลุง
อันนี้ข้าวหุงตัวนี้
เขาหุง หุงใส่หม้อเฮาธรรมดาปะลุงเอ้ย
หนึ่งเอาพี่น้อง
เอา
หนึ่งบ่
แม่
เย็นดำหนึ่ง
ไปไปเบิ่งข้างนอกกันเลยปะลุงเอ้ย
ป้าให้น้องจับแม่เกิบ
เริ่มกันเลยปะลุงมานี่กินข้าว
ตัวหอยอันนี้เนาะ
ชาเดียว
ชาเดียว
มาเลย
ดนๆได้กินข้าวเจ้ากันเทื่อหนึ่งปะลุง
สวัสดี
กินดีดอกบ่
เจ้า
กินดีดอกก็จะเอามานั่งนี่ตี เออ ถ่ายแล้ว
ตายแล้ว
สบายดีปลาลุงกินแกงหน่อไม้ ว่าหยอกลุงใหญ่
เด้อ
กินแล้วก็หยอกกัน
ตลกตลก
มันยังมาเนี่ยเจ้าก็ดีเฮ้ย
อย่ามาสิ
สบายอยู่
เอาอย่ามาอย่ามาอย่ามา
เฮ้ยมันก็แหละมันกันกล้วยเป็นนัวเบื่อบ่เลย
กินข้าวต่อปะลุงเอ้ย
อ่ะตอดมาแล้วออกมาแล้ว
มายังน่ะ
เอ้า
แล่นมาพี่ อุ้ยบ่ไปเห็นไอ้โบมันไปใหญ่
อืม
อยากกินแกงหน่อไม้
มาได้จังกินมาห้ามขึ้นขึ้น ท้องยังมาดี
เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้บ่ โอ้ย ตูดมาอยากกินแกงหน่อไม้ อยากกินแกงหน่อไม้
เผา
ๆเขาโต๊ะโต๊ะมาแล้วเนาะเอาโห้ยให้
เจ้าเจ้า
เจ้าแก้ไหมหัว ไก่ตัดไก่ตัดเอาตามมันใส่อะไรต่อมัน
อืมมันหยำได้อยู่
นี่ตักกันนี่เขาเจ้านี่
พ่อแหละ
ป้อนมัน
โอ้ยเอาไหมกินหน่อยพอเจ้านั่น
เด้มีอยู่ยัง
เออมีอยู่นี่นะนี่
จานก็มี
เจ้ากินเลยพอ
มันเป็นบนละมาแล้วลูก
จะกินบ่เบิดบ่
กินบ่เบิดหลายๆนะ
กำลังกินกันดีๆปะลุงเอ้ย กินกันดีๆน้องชายประตูดออกมา
ตักไม่จะนี่ คนคนคนตอนนั้นเนื้อ
หน่อยเดี๋ยวซะให้ขึ้นไปเทิงก่อนจะกิน
บ่น้อยเอาใส่รถคุยไปก่อน
โอ้จะป้อน
แล้ว บ่ได้ไป
ไอ้หน้ามันใส่เด้อ
เอาน้ำ
เอาตอนมัน
ตอนน้อยตอนน้อย
ได้โอ้ย
จิกจิกเลย
ตอนน้อยนะ
น้อยนะ
จิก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 
บ่คือบ่ได้ขึ้นแล้วไปหายเอาไป
ดีแต่เห็นเนาะถ้าแม่นบ่เห็นจะว่าออกมานอกพี่ผู้จัก
แน่ไปไปออกมาพี่แหละ
พอแล้วเอาน้ำใส่
โอ้ยุดยุด
ใส่น้
พ่อใหญ่เพิ่นก็กินบ่เป็นกวนกินเป็นห่วงหลาน
ร้านกิน
ว่าสิตักเอาใหม่ก็บ่ยอมใหม่
แม่น อ่ะพ่อนะพ่อ
แนวเพิ่นมากซ้ำไป
อ่ะ
คือบ่ใส่น้ำมันแหน่หน่อยหนึ่ง
บ่
บ่
เพชร
บ่
มันสิเพชรพอแล้วเอาแต่ตอนนั่นน่ะ
เอากินได้ไหมแม่สิป้อนเอาเอา เอา เอายับขึ้นอีกยับขึ้นอีกก่อนพ่อบอกยับขึ้นอีกก่อน
ยับขึ้นอีกซะก่อน
ให้ลูกนั่งด้วยหาความนั่งได้อยู่กันนั่ง
นางคือคนนางได้
จับมันสิความจะได้กินซั่นแล้ว
เออ โอ้ยไปถ่ายเอาไปนะ
เอานี้ออกมาหน่อยไหม
เอาเงี่ยงมาแน่ว่าซั่น
จะเป็นนั่งใกล้
เอาน้ำมาล้างมือไหม
หมอบ่ล่างก็ได้กินแล้ว
ลุงลุงลุงพ่อ
ลูกก่อน อืม
ข้าวเจ้าบ่ล่างกะยากินข้าวเจ้า
อืมพออุ้ยทางเลย
นี่ทำไมเลย
มือเป็น
คนอยากกินแกงหน่อไม้เลย
เอาให้เนี่ยโอ้ยเพื่อหาเพื่อหลัง
กินกับอะไรกูแน่มึงจะซื้อดอก
สิเงยคอได้นั่นบ่
อยากกินแกงหน่อไม้ว่าซั่น ผู้ลุงก็จับตอนหน่อไม้ก็ฮอดบ่ถืกสั่น เพิ่นเคยล้างมือปะลุงเอ้ยกินข้าวแล้วล้างมือ แล้วอยากล้างมือ สังเกตไปที่ลุงลุงก็จับตอนหน่อไม้ก็สั่นอยู่ทึดๆๆๆพูน เกะหน่อไม้ก็ตกพอตก จานก็จนสิตกสั่น
เออมีแต่พวกอัน ไอ้น้อยกับป้อนชนะร้านมือถือเขาผู้ดังเลยดอก
จับตอนหน่อไม้เข้าปากร้านก็จนสิบ่ถืก สั่นดอดๆๆๆๆอยู่ พ่อใหญ่ก็พ่อพ่อใหญ่หลานก็พ่อหลาน ผู้สิป้อนกันก็
สาธุ บ่ต้องเอากิน
ทางไม่
ตักมาอีกว่าซั่น
โอ้ยตักมาอีกแล้วได้นั่นน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังหลายอยู่ตักมาได้ได้อีก
คุณพ่อ อ้าวจาน เอาจานก่อนเอาจานก่อนโอ้ย เดี๋ยวกินอยู่
เอาอีกเอาจานมาอีก
เพิ่นอยากกินอีกปะลุง ผู้แม่ก็ยังกักเก็บน้ำไว้
ทางไม่
ตักมาให้อีกแน่ว่าซั่นเบิ่ง พ่อใหญ่เพิ่นก็สิออกไปเอาใหม่อีกปะลุงเอ้ย
อ๋อ
ได้ตอนหน่อไม้อีกตอนหน่อไม้
แม่ทำไมอุ้ม
อีกไง
โอ้ย
ออกในตอน
มาเบิร์เลยบ่
ยังยังยังหลาย
กูปกเอามาเต้า
<laughs> เพิ่นย้านแกงหน่อไม้เบิดเอาเพิ่นก็ได้
กินผู้เดียวแบบเบิด กินสามสี่คนก็คือยังหลายแท้ ไปไปกินผู้เดียวจะบ่สวยสิ
กินไป ไปไปกินน้ำไป
ลุงกับหลานน่ะก็ไปป้อนกันนี่แหละป้าลุงเอ้ย ผู้ลุงน่ะก็ เอาแกงเอาหน่อไม้ให้หลานบ่ถือฮอดปากหลาน ไปตกอยู่หมอนผู้
ป้อนกระซัน
สั่น
ตัดสุด
<laughs> หลาน หลานอ้าปากใส่ลุงก็ป้อนแต่ตกปะลอกลงหมอนปะลุงเอ้ย
บ่แม่นเพิ่นตื่นเต้นนั่นดีใจร้านที่เขาได้
อืม
แม่นแม่นเพิ่นดีใจหั่นแหละ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นดีใจเห็นหลานกินข้าวได้
อะถับหัวลูก
ไผป้อนก็บ่ยอม ไปป้อนเองโลดเพิ่นว่า
ปอดเอง
ข้าวก็บ่ยอมให้ตักใหม่อีกเอาข้าวเพิ่นโลด
มันยังน้อยเด้
กระปูไปนะ
กระแปะกระปู
ดอกมันบ่ระเบิด ใส่น้ำใส่ในมันแซ่บนี่แหละ
เดี๋ยวกินน้ำอยู่
ฮะกินน้ำบ่
กินน้ำก็กิน
น่ะ
ข้าวกระดูกน้ำกินข้าวแล้วกระดูกน้
โอ้ยเก่งขนาดเนาะอยากสมอยากอยู่เนาะ
เบิดแล้วปะลุงเท่านั้นยังป้อนหลานอยู่
เกลี้ยง
เบิดพอดีเลยหน่อไม้บาทนี่
พี่พ่อพี่แล้วแม่มันยังนั่ง
เบิดแล้วบัดพ่อพ่อพ่อเบิดแล้วพ่อ อืม
นั่งยันเห็ด นั่งเห็ดแล้วไหม
อืม
เบิดน้ำกินน้ำบัดมาผู้เจ็บ
พ่อบัดนี้
โบกข้างมาพ่อมาต้องออกก็ส่ง
ก่อนน้ำก่อนบัด
ตื่นแล้วยากมันออก ตื่นได้แล้วคนก็พยายามออกมาโบแต่กันแต่ไปเยอะ ถ้าเราคิดไม่เห็นแล้วอยู่เดียว กันมาอยู่นี่
กินน้ำได้แล้วปะลุง
พ่อเฮ็ดบ่ น่าเห็นบ่
กินหยังอีก
กินข้าวกินกินกิน
กินยังอีกบ่
เป็นยังเนาะ
เบิดแล้ว
ยังบ่อิ่มอยู่
อิ่มแล้ว
บ่อิ่มก็พอแล้วพอแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วจะไปล้างเบิดแล้ว
แกงบ่หลายเขาเจ้าแบ่งมาให้
กินหลายบ่ได้ปะลุงเอ้ย
เบิดแล้วไอ้โบเอ้ย
ถ้ากินหลายมันสิอืดเพราะว่าเพิ่นกินไปแล้ว
บ่เบื่อ
หลายเนาะกินหลายไปแล้ว เดี๋ยวเรากินหลายเกินคาดมันสิ
เบิดแล้วก็เจ้าแบ่งมาให้
อืดหรือว่าสิแน่นนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ทันหายดีคัก
แม่นบ่ทันได้ให้กินรับแม่นว่านั่นดอก
บ่แม่นว่าห้ามบ่แม่นว่าห่วงดอกปะลุงเอ้ย
เขาเบื่อ
เขาเบื่อเด้
เพราะเขาเฮาใส่ข้าวเบื่อย้านเพิ่นน่ะแน่นหรือว่าเจ็บในข้างในหั้นแหละเนาะ
บ่ได้กินเผ็ดเด้เนี่ยมันยึดท้อง
ยอมได้
เบิดแล้วเบิดแล้วเขาจะแบ่งมาให้
น้ำกินมากลายมากล้างมือ
เพิ่นกินข้าวแล้วเคยล้างมือเนาะมีแต่อยากล้างนั่นนี่
เราเคยนะถ้าบ่ล้างมือ
อืม
เวียนเนี่ย มื้อแลงเฮ็ด
ไปหามือใหม่ซะก่อน
อืม
มันเบิดแล้ว
มื้อหน้าจะสิหามาให้แกงใหม่
บอกมาบอกมา น้ำมันเนี่ย
อืม
ไปไปไป ขอพัดบ่ ขอพัดเอาเขามาหรือ
ยอมแล้วลูก
ขอพัดนั่นจะหมุนเหนียวเขาก็มาหนึ่งเขาก็มาพัดจะไทยอะบ่
ไปหา ไม่เอ้ยงอกเลยหาไปหามา
เอ้ยกินว่าจังหน่อยมันบอกว่าเพิ่งกินแล้ว กินเดียวหนึ่ง
เพิ่นอยากกินก็บ่ติเพิ่นแบบเฮาอั่น
ป้อนอีกลูก กำลังเป็นพิษลูก
แบบเฮาไปอั่นอันนั้นแหละ
ไปป้อนอีก ป้อนอีกน่าจังหน่อย ไปไป
พอแล้วพอแล้วย้านมันอืด
แมน
กินหลายแล้วสิอืด
ต้องก่อนนะ
ไปติคนกินกินบ่ได้ดอกก็แบบบ่าวขวัญนั่นไปปาดหั้นแหละป้าลุงเอ้ย
จะอยากบ่
ยามแม่เพิ่นนอนกับสาวหมวยนอนบ่าวขวัญก็ลอยไปกิน ก้าวเพิ่นมื่นตาบ่าวขวัญก็เฮ็ดกะตีนอน ก้าวเพิ่นนอนหลับบ่าวขวัญก็นำจนอิ่ม บ่แม่นว่าบ่อยากให้กินดอกพ่อแม่ก็ได้กับเมียก็ได้ย้านไส้ที่เราผ่าน่ะมันสิ บ่ดีเนาะ แต่ในความอยากของเรานี่มันอยากอยาก
เรื่องดีว่าควันหัวใจดี
แม่น
อยากลอยอยู่ลอยกินอยู่บ่
เบิดเลยเด้เห็นอะไรมื้อหน้าหาแต่สิหามาให้แกงใหม่
อืม
เบิดแล้ว
พอนี้ก็สมมาพระควรแล้วก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละป้าลุงจั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าสบายด
ไม่น้อยเดียวหนึ่ง ออกมื้อหน้าสิหามาให้แกงี
สบายดี
อดเอาซะก่อน